โอเคครับ ก็ กราบสวัสดี เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม LEME oD นะครับ ในวันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่มานะครับ เป็นตัว ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ID เกม 7 บาปนะครับ หรือ รับ แบบขี้เกียจฟาร์ม ลงเขาวงกตพวกนี้นะครับ หรืออื่นๆนะครับ ก็มาดูที่เพจ ldo shop ได้เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับที่ติ๊กว่าออก LDO นี่นะครับ คือออกแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ID ไหนก็มาหาเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ตัวเฟสตัวใหม่เลยนะ เป็นตัวเฟสแร็กนาร็อกตัวแรกของเกมเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ชื่อก็จะ ราชินีนะครับ ผู้นำทางราชินี เฮ้ยไม่ใช่ดิ ผู้นำทางดวงวิญญาณราชินีเฮลนะครับ หรือก็คือน้องเฮลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับ ว่ากิจกรรมคร่าวๆมีอะไรกันบ้างนะครับ ล็อกอินนะครับก็จะมีแจก 150 เพชรนะครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็กิจกรรมตรงซ้ายมือมุมซ้ายมือบนนะครับ ก็จะมี ตั๋วนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับตรงนี้นะก็ประมาณ 10 ตั๋วได้นะครับ แล้วก็เพชรอีก 30 เม็ดนะครับ แล้วก็กิจกรรมรูเล็ตแล้วก็สงครามบอสนะครับ แล้วก็การ์ด artifact นะครับ ตรงนี้ให้สุ่มนะครับ ก็เหมือนครั้งก่อนๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับเคลียร์นะครับ เคลียร์ในเรื่องแร็กนาร็อกนะครับ พวกนี้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคลียร์ได้ บทที่ 2 แล้วก็บทที่ 3 นะครับ บทที่ 4 แล้วก็บทที่ 5 ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ก็จะได้เพชรได้พวกสร้อยนี่นะครับ แล้วก็มี แลกเปลี่ยนนะครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยนของคิงด้วยนะ โอเค กิจกรรมคร่าวๆก็จะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยว เราจะไปดู line up ตู้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้เข้าผิดนะ โอเคมา นี่นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ตัวใหม่เลยนะครับ ราชินีเฮลนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นเอสคานอแสงนะครับ แล้วก็พวกตัวเฟส ตามนี้เลยนะครับ ก็ มีพวกลงเทียมาด้วยนะครับ คือตู้นี้ผมว่ามันดีมากนะ แล้วข้างล่างก็จะมีพวก เมกาด้าแดงครับ มีเฟย่าแดงนะ ดูดิ ตัวจำเป็นทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ตีบอสนกนะครับสำหรับมือใหม่นะ ตัวนี้ก็เอาไว้ตีบอสกวางนะครับโยมันกลางนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เอาไว้ตีบอสหมานะ ตัวนี้ก็เอาไว้ตีบอสงูนะครับ ก็ถือว่ามีตัวจำเป็นทั้งนั้นนะครับ ที่ผมยังไม่มีเลยก็คือเฟย่าเขียวแล้วก็ลุงเทียแล้วก็ ทิตันหรือเปล่าเนี่ยนะครับ3ตัวนี้นะถ้าผมได้ตัวใดตัวหนึ่งใน500เพชรของผมนะผมจะรู้สึกว่าเอ้ยคุ้มมากนะครับ เพราะว่ายังไม่มีทั้ง3ตัวเลยนะ ก็ข้ามตู้มานะพอดีเพชรไม่พอนะ แล้วก็อยากได้ตัวใหม่ด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่า500เพชรผมจะได้กี่ตัวนะ เพชรอาจจะไม่เยอะนะครับก็ หมดไปกับโคโลโบไททันไป1การันตีนะครับ แล้วก็เป็นสายฟรีด้วยนะก็ไม่ได้เติมนะครับ เดี๋ยวถ้า ออกก่อนหรือไม่ออกก่อนยังไงก็น่าจะ ไปหาเล่นในเรื่อง เอานะครับหาเพชรมาส่งใหม่อีกรอบแล้วกันนะครับแล้วก็ หาจาก PVP นะครับ ได้สัปดาห์ละ50เพชรนะโอเคมารอบแรกกันเลย ลุยยังไงรอบแรก กระพริบตาด้วย ได้หรือเปล่า นึกว่าได้นะครับ แล้วก็เพชรตรงกิจกรรมใหม่นะครับ เสียดายนะครับที่ไม่ใช่ ตัวที่ว่าเพิ่มทีเดียวเวล90นะครับแต่เฮ้ยป๋ามาว่ะแล้วก็แปลงร่างขั้น2ด้วย เคาน์เตอร์ไปดิ เฮ้ยรอบนี้มาว่ะ อย่างนั้นก็ขอลงเทียนะครับไม่ก็เฟย่าเขียวนะ หรือไม่ก็เจ้าชายตันแล้วกันนะครับ โอเคมา เป็นร่างแรกนะครับ โอเคไป เสียดายนะครับมันไม่ใช่ตัวที่ อัพมาอัพให้อุ้ย2ตัวนะครับตัวที่3นะ เฮ้ยตัวที่2ดิ เสียดายนะครับมัน ไม่มีแบบว่าตรง30เพชรนะแต่ว่าก็30เพชรก็ดีเหมือนกันนะครับตรงภารกิจนะเฮ้ยได้ลุงเทียวว่ะ เฮ้ยอย่างนี้คุ้มละผมว่า500เพชรผมคุ้มแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ไปสุ่มกับตู้มันเองการันตี600เพชรนะครับเพราะว่าบางคนอ่ะเขาไปสุ่มได้การันตี600เพชรเลยนะแต่ว่าผมไม่ต้องการันตีนะครับ แค่60เพชรผมก็ได้ผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะสำหรับผมโอเค ตรงตู้เฮ้ยไม่ใช่ตรงตู้ดิตรงกิจกรรมอ่ะ แต่ก่อนมันก็เป็น พวกแบบว่าเหรียญมาอัพเวลขึ้นนะแบบว่าบางครั้งก็เวล100เลยนะบางครั้งก็เวล90เฮ้ยเวล100นี่ไม่แน่ใจว่าเคยมีหรือเปล่าแต่เวล90มาบ่อยนะครับ เฮ้ยได้ทั้งสองเลยว่ะ เฟย่าแดงหรือเฟย่าเขียวก็ได้นะครับอันนี้เป็นเฟย่าแดงนะโอเค รอบนี้ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมาก ได้ลงเทียแล้วนะครับตัวที่อยากได้มากที่สุดนะครับ ลองจากตัวใหม่นะ ตัวใหม่ถ้าได้ก่อนการันตีก็น่าจะหยุดนะครับเพราะว่าจะเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเก็บเพชรไว้เรื่อยๆนะเพราะว่าสายฟรีเราต้อง ดองเท่านั้นนะครับ โอเคเงียบรอบนี้ ตรงกิจกรรมก็มี30เพชร นะก็ค่อยไปเล่นเอานะครับ ก็ถือว่าดีแหละ อย่างน้อยก็ได้30เพชรนะครับ บางคนอาจจะชอบนะครับพวกอัพเวลรวดเดียว90เลยนะ แต่ถ้ามองผมว่า30เพชรก็น่าจะคุ้มกว่าแหละนะครับ อุ้ยไม่ออกเลยเงียบเลยทีนี้ เริ่มเงียบแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย ยังไง รอบนี้ โอ้ด้วยกิ่งไม้สกิปยาวๆเลยนะอย่างนี้ โอเคต่อกันเลยนะครับ ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับเฮ้ยสกิปแดงอย่างนี้ โอ้สกิปเลยนะครับ โอ้โหรอบนี้ นึกว่าจะออกนะเห็นเป็นสกิปแดงนะครับไม่ออกอยู่ดีนะ200เพชรเราไปแบบรวดเร็ว แล้วก็ผมลืมพาไปดูนะครับใน ที่แลกเหรียญตัวเฟสนะครับเดี๋ยวสุ่มเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามีตัวอะไรมาให้แลกบ้างนะครับ โหอะไรเนี่ย จะได้ดาว2ตัวจริงเหรอวะ มาถึงการันตี300แล้วนะครับ โอ้โห กิ่งไม้ยับยับสคริปต์ยับยับเลย300มาแล้วนะครับ ไปตัวไหม บุญฮิวแดง ไปต่อนะครับ เหลือ200เพชรสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเอาใหม่นะ รอบนี้ผมว่าอุ้ยได้ว่ะรอบนี้ได้นะครับได้อยู่ได้อยู่ อย่างน้อยก็ออกตัวหนึ่งแหละ เอาตัวใหม่ได้ไหม ดึงลงด้วยมีโอกาสออกไหมเนี่ย ตัวนี้ไหม ตัวเดียวไหม ตัวประมาณ ตัวที่5หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ตัวที่4ก็ตัวที่5นี่แหละ ตัวต่อไปไหม ขอตัวใหม่ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้แหละ ปึ๊บ ยังไงตัวใหม่ โอ้ซีฟเลย ไม่ค่อยอยากได้นะครับตัวนี้ ไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ เฮ้ยค้างนานอย่างนี้ เมียเอ้ยดาบรถเวียนมานะครับ ได้แน่ตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะ รอบนี้แหละ ยังไงตัวอะไรมา เคาน์เตอร์ไปดิเออนั่นแหละลืมไป ตัวอะไรมาตัวอะไรตัวอะไร โอ้โหตัวตั้งไกลนะครับประมาณ ตัวที่7หรือเปล่าครับ ข้ามยาวๆเลย โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวหน้าหรือเปล่าเพื่อน ตัวอะไรตัวอะไร ปึ๊บ โอ้โหตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอันติตันแล้วนะครับ ตัวตีบอส สกอร์เลย5ตีนะครับตัวนี้นะโดนา โอเคก็ไม่ถือว่าดีนะ ไปต่อนะครับไปต่อ โอ้ถือกิ่งไม้อย่างนี้สกิปเลย ไม่ได้ลุ้นนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยถ้าถือกิ่งไม้เนี่ย เฮ้ยรอบนี้ค้างนานสกิปแดงด้วย โอ้โหไม่มีอะไรสกิปเลยนะครับ นั่นไง โหเกลือยับๆเลยลุงเพียมออกตอน60เพชรแล้วก็ยาวเลยทีนี้ไม่มีตัวอะไรออกดีๆออกเลย กิ่งไม้ยับยับ คือเราต้องไปเล่นเนื้อเรื่องหาเพชรมาสุ่มการันตีวะเนี่ย โอ้โห SR ออกอย่างเยอะ เหรียญทองเต็มเลย รอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตามเคยเกมหมดนะครับ ตัวใหม่ไม่ออกโอ้โหรอบนี้ โอ้โหปิดท้ายด้วย ไม่มีสีทองไม่มีสีรุ้งเลยโอ้โห อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่า ผมสำหรับผมนะผมก็ถือว่าพอใจอยู่นะครับ ก็ได้อันติไปอัพเฟย่าแดงด้วยนะ แล้วก็ได้ลงเทียมมาใหม่นะครับ โอเคมาเรามาดู เหรียญเฟสกันดีกว่านะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ก็มีรัดลอตเวนนะครับ เบ็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็คิงปีกเล็กจิ๋วนะครับ ปลาฟ้านะครับ แล้วก็ เมอร์ลินเด็กนะครับ บันนรกนะครับ แล้วก็มี โคเทอร์นะครับไฮแจ็คนะ ตัวที่แนะนำเลยนะครับ ก็คือถ้าใครมีเหรียญแบบ เหลือเหมือนผมนะ ผมว่าแนะนำว่า คิงปีกใหญ่นะครับ แล้วก็ เดียนี่นะครับ2ตัวนี้นะ คือแลกก่อนเพื่อนเลยนะครับ ถ้าไม่มีนะ ผมว่าได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีพวกกิจกรรมมาใหม่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้นะครับสุ่มไป500กว่าเพชรนะครับ ก็ ไม่ได้ถือว่าแย่จนเกินไปนะครับ ก็พอได้ลงเทียมานะครับ แล้วก็ได้เฟย่าแดงมานะครับ แล้วก็ไม่ได้ถือว่าดีจนเกินไปนะ เพราะว่าก็หลังๆมาเกลือมากนะครับ คือไม่ออกเลยนะ ออกแค่ซีเกิดกับ โดนาแดงเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็คือ เกลือยับๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไป อุดหนุนเพจ ldo shop ด้วยนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้ลิงก์นี้นะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ